หนึ่งสวัสดี
สวัสดีค่ะ วันนี้เมนูที่เราจะทำนะคะ คือมินิมินิแซนด์วิชแล้วก็เสิร์ฟด้วยเฟรนช์ฟรายค่ะ
โอ้โห ไหนคะเฟรนช์ฟราย
เฟรนช์ฟรายอยู่นี่ค่ะ ยังไม่ได้ทอดค่ะ
อ๋อ เฟรนช์ฟรายโอเคค่ะ อธิบายเลยค่ะ
อันนี้นะคะก็จะเป็นอะไรนะคาร์โบไฮเดรตอันนี้โปรตีน อันนี้ไขมัน
ไขมัน
อันนี้ก็เกลือแร่และ
หมายความว่าเมนูนี้นี่ครบห้าหมู่เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครบห้าหมู่โอเคนะคะ เดี๋ยวจะมาเยี่ยมชมนะคะ อีกทีนึงนะคะ ตอนทำเสร็จค่ะ โอเคค่ะ ลงมือทำได้เลยค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมา grill ขนมปังกันก่อนค่ะ
ใช้อะไรคะเป็นไขมัน
ใช้ ใช้น้ำมันเป็นไขมันค่ะ
ใช้น้ำมันพืชเหรอคะอ๋อไม่ใช้เนยนะคะ หอมอร่อยเลยนะคะ โอเคค่ะ
หอมมากค่ะ ไม่ค่ะไม่
หอมมากเลยนะคะโอ้ยทำไมมันรวดเร็วจังคะ
พอแล้วค่ะพอแล้ว มันแค่กริวนิดเดียว
โอเคนะคะ
เก่งมากค่ะ น้ำมันแห้งแล้วค่ะ
สองหนึ่ง
ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาทอดไข่ดาวกันค่ะร้อนยังร้อนแล้วค่ะ
อ่า
อย่าทำเละนะคะ
อ๋อ
ว้าว น่ากิน
น่ากินมากเลยนะคะคุณ
เฮ้ย อย่าตื่นอย่า
อย่าอุทานอะไรออกมานะคะคุณ
โอ๊ยตายแล้ว
อ๋อหน้าตาเหมือนอาหารฝรั่งเป็นเบรกฟาสต์เลยนะคะ
จะได้เหรอ breakfast ค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ ขนมปังของเรา เอ้ย ไม่ใช่ แซนแซนด์วิชของเราชื่อเมนูว่า
อ่า
mini sandwich and french fry
โอเคค่ะ มีสารอาหารอะไรบ้างคะ
โปรตีนได้จากไข่ค่ะคาร์โบไฮเดรตได้จากขนมปัง เกลือแร่และวิตามินได้จากผักสลัดและมะเขือเทศ
ค่ะ
ไขมัน
ได้จากน้ำมันที่ทอดค่ะ
น้ำมันที่ทอดจากเฟรนช์ฟรายค่ะ
อ๋อโอเค ตัวเฟรนช์ฟรายนี่เป็นประเภทไหนคะเฟรนช์เอ้ยตัวที่ใช้ทอดเฟรนช์ฟรายคืออะไรคะมันนั่นผักใช่ไหมคะคือมัน
น้ำมัน มันฝรั่ง
มันฝรั่งใช่ไหมคะก็เป็นสารอาหารประเภทไหนคะให้สารอาหารประเภทเดียวกับขนมปังใช่ไหมคะหรือไม่ก็เออผักไหมผักต่างๆโอเคเป็นผักค่ะผักนะคะโอเคค่ะเก่งมากค่ะ
ขนมปัง อ๋อผัก